สวัสดีครับ ทำไมเช้านี้รถเยอะมากเลย เดี๋ยววันนี้เราจะไป น้ำตกชันตาเถรกันนะครับ ก็ตอนนี้ 7:43 นะ รถเยอะ ผม คือ ไม่รู้ว่าทำไมหรือเขาอาจจะยังเป็นวันทำงานของใครส่วนใหญ่หลายๆคนอยู่นะครับ ก็คือเห็นรถออกมาแบบ เมื่อกี้เราก็ผ่านนิคมมานะ เยอะอยู่ ตอนนี้เราก็มาถึงบางปะกงแล้วนะครับ ก็ นี่คือจุดที่ น่าจะรู้ดีนะครับ เราผ่านกันมาเราก็จะรู้ว่าตรงนี้คือบางปะกงละ ข้างหน้าคือ สะพานข้ามแม่น้ำบางปะกง ไม่ใช่อันนี้นะ <laughs> อันนี้สะพานขับรถนะ แต่ตอนนี้นี่รถเยอะจริงๆนะ คือเมื่อคืนฝนตกค่อนข้างหนักนะครับ ที่บ้านผมแต่ว่า ไม่รู้ฝั่งนี้ตกหรือเปล่านะ ก็เราก็ไม่ได้อยู่ไกลกันมากนะครับ ก็หวังว่ามันจะมีน้ำเยอะ นะ มาจนใกล้จะถึงแล้วนะครับ ตอนนี้ อากาศดีมาก ไม่ร้อนเลย แต่ว่ามัน 8:30 เองนะ ก็ขับรถกัน ชิลๆนะครับ จากบ้านมาก็ประมาณชั่วโมง นี่นะ ตรงนี้ก็จะมีคาเฟ่นะครับ เอา เท้าจุ่มน้ำได้นะครับ มีน้ำไหมโอ้มีพอสมควร ก็ดูแล้วถ้าน้ำตรงนี้ไม่เยอะข้างบนก็อาจจะไม่เยอะมาก คือ ข้อเสียของที่นี่อย่างหนึ่งนะครับ คือเขา จริงๆมีคนทำเพจ Facebook อะนะ แต่ว่าไม่ค่อยอัปเดตเท่าไหร่นะครับ มันก็จะเลยทำให้เราไม่รู้ว่า มีน้ำไม่มีน้ำนะ เฮ้ผมเลี้ยวมาผิดทางแน่เลยวะ ชอบเลี้ยวผิดอะ <laughs> ต้องมาทางนี้ <laughs> เราต้องเห็นป้ายวัด เขาไม้แดงนะครับ นี่เห็นป้ายน้ำตกแล้ว โหเย็นสบายเลยอ่ะ โอ้ ข้างบนมีก้อน เมฆหมอกด้วย เฮ้ยพิซซ่าพิซซ่า หวังว่าเราจะเจอเห็ดแชมเปญนะครับ เอาละ เจ้าถิ่นมารอรับกันละ <laughs> ตัวเล็กน่ารัก คือเมื่อกี้กินหมูปิ้งไปนะแล้วก็ <laughs> ตอนนี้ หิวน้ำไม่ได้ซื้อน้ำ <laughs> หวังว่าข้างในเขาจะเปิด แต่เช้านะครับต้องการน้ำดื่ม เย้ สวัสดีครับ
60ครับ
ฮะ ครับ
ตามทางขึ้นไป500 เมตรนะครับลานจอดด้านบนครับ
ครับ นี่นะครับ โหไม่เยอะ <laughs> ถ้าน้ำในอ่างนี้ไม่เยอะข้างบนอาจจะไม่เยอะนะ นี่ตรงนี้เป็นลานกางเต็นท์นะครับ แล้วก็เขาจะมีเป็นเหมือนเส้นทางเดินสำรวจอะอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับก็เดินเป็นวง ไป โห ปรับพื้นที่อีกแล้วนะครับเข้าใจว่าเดี๋ยวก็จะทำเป็นลักษณะของลานจอดรถหรือไม่ก็น่าจะเป็นลานจอดรถแหละคงไม่ทำลานกางเต็นท์หรอก คือเมื่อก่อนเราจะต้องจอดรถทางนู้นนะครับแล้วเดินขึ้นมา แต่ตอนนี้ก็คือ เนี่ยสามารถใช่เลยเนี่ยทำเป็นลานจอดรถเพิ่มขึ้นได้ นี่นะครับก็เริ่มมีคนมา เยอะละ ประมาณนึงเดี๋ยวเรา ไปเปลี่ยนเสื้อผ้ากันตรงนู้นก่อน ตอนนี้เรา มาถึงแล้วนะกำลังจะเดินลงไปข้างล่างนะครับก็ ลานจอดรถมันจะอยู่ด้านบนนะครับแต่เราต้องใช้ การเดินลงไปหน่อยนึง ก็ไม่ได้ไกลมากนะครับถือว่า ดีเลยทีเดียว แล้วก็จะยิ่งปลอดภัยนะครับถ้าเกิดมี น้ำป่ามาอะไรเนี่ยเราก็จะได้ รถไม่เสียหายนะครับ แต่เดี๋ยวเราลงไปเริ่มถ่ายรูปกันตรง ด้านล่างก่อนดีกว่าว่า คนมันยังไม่เยอะไงนะคือเขาเปิด8 โมงใช่ไหมครับเรามาถึง8 โมงพอดีก็ตามนั้น นะ มันก็จะไม่ค่อยเยอะมากแล้วก็นี่ ตรงนี้นะครับนี่จุดนี้ถ้าหลายๆคนเคยมา น่าจะตั้งแต่ช่วงก่อนโควิดนะครับหลายปีและ ก็จะมี คนเอาชุดไทยมาไหว้ นะครับมา แก้บนหรืออะไรพวกนี้ตรงบริเวณนี้อยู่นะครับซึ่ง ก็มีการเอาออกไปนะครับถามว่าดีไหม ส่วนตัวผมก็โอเคนะคือบางทีเรามาคนเดียวอย่างเงี้ยเราก็จะ ตกใจนิดนึงนะครับอ้าวอะไรวะ แต่ตอนนี้ก็ไม่มีละ ได้ยินเสียงน้ำไม่แรงมาก โอ้มีป้าย ไว้ เป็นจุดถ่ายรูปเลย น้ำเยอะอยู่นี่ โอเคดูสวยนะครับก็คือทำป้ายไว้ ให้ถ่ายรูปก็ คือเท่าที่รู้ก็คือเขาไปเรียน ผู้อำนวยการ นะมันก็เลยมีหลายๆอย่างเปลี่ยนไปนะครับ ก็เป็น ทางที่มันดูดีขึ้นนะนี่เราเริ่มเห็นผีเสื้อแล้วเดี๋ยวแดดออกเขาน่าจะออกกันหน่อย พูดแหละแต่ร้านค้าเปิดยังวะ นี่ ชันตาเถร waterfall นี่ผีเสื้อผีเสื้อผีเสื้อ เดี๋ยวเราแวะไปร้านค้าก่อนนะเพราะเรายังไม่ได้กินน้ำนะครับ สวยไหม อาจจะมองไม่เห็นเนาะ โอ้ รอบที่แล้วมายังไม่ขนาดนี้เลยนะ เปลี่ยนไปเยอะเลย ก็ ดี โอ้โห น้ำนิ่งเลย <laughs> น้ำนิ่งเลย แต่ว่าไม่ค่อย นี่คือน้ำ น่าจะเป็น น้ำขังฝายทดน้ำเนี่ยแหละ แต่น้ำเย็นนะเย็นเจี๊ยบเลย ความหวังจะเจอเห็ดของเราน่าจะไม่มี แน่นอน เฮ้ยมีคนอยู่ข้างในโอ้ตรงนี้ทำทางขึ้นไปด้วย ผมคาดหวังว่าเราจะเจอเห็ดนะครับหรือไม่เรา จะเจอไอ้เจ้าตะกอง ดูไม่น่ามี โอ้คนเยอะเลย ตรงนี้เงียบแล้วไม่มีคนขึ้นมาไกลอยู่นะ เขาทำทางขึ้นมาง่ายขึ้นนะครับเมื่อก่อนต้องปีนขึ้นมาตอนนี้ด้านข้างนี้มันก็ขึ้นมาได้แล้ว แล้วก็ จริงๆ ตรงนี้ผมก็ขึ้นมานะ เคยขึ้นมาอยู่แล้วก็ มันจะมีเห็ดแชมเปญแถวเนี้ยอยู่นะครับซึ่งจะ เจอก่อนข้างล่าง แต่ส่วนใหญ่เราจะอยู่ข้างล่างนะครับเพราะข้างล่างมันเดินง่ายแล้วก็ แต่ไม่เจอเลย ไม่เห็นร่องรอยเลยคือ ตอนนี้มัน ไม่ได้รู้สึกถึงความแบบร้อนชื้นมากนะครับก็คือ ยังเฉยๆอะ ก็เป็นไปได้ที่ เห็ดมันจะยังไม่ออกนะครับ ซึ่งปกติเขาจะงอกอยู่ตามขอนไม้พวกนี้นะครับ กิ่งไม้ไม้ที่ ตายไปแล้วนะครับ แต่จากเนี้ยเรา ไม่เห็นเลย ตรงนี้น่าจะเป็นจุดสูงสุดที่ผมเคย เดินขึ้นมาแล้วล่ะ เนี่ยดูดิ คือเอาขึ้นมากินกันแล้วก็ไม่ทิ้งนะครับ ไม่เอาลงไปทิ้งอ่ะกลายเป็นขยะอยู่บน ตรงเนี้ย ตรงนั้นอาจจะมีเดี๋ยวไปดูกัน โอ้ นี่ ต้องบอกว่า สูงกว่าทุกครั้งที่เคยมานะครับเหมือนเส้นทางมันสะดวกขึ้นอ่ะ เพราะทุกทีผมจะหยุดอยู่แค่ตรงนั้นอ่ะขึ้นมาต่อไม่ได้แต่รอบนี้มันเหมือนมีอะไรเปลี่ยนสักอย่างหนึ่งนะ มันก็เลยทำให้เราเดินต่อไปได้นะครับ แต่ก็ต้อง ระวังนะ โอ้โห ปั๊บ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  คือ แดดมันยังไม่ออกไอ้ พวก ผีชงผีเสื้อก็ไม่ออกมานะครับ โอ้โห มาลงแมลงอะไรแทบจะไม่เจอเลย นี่มันไปต่อได้อีกเยอะเลย โอ้ น้ำหน่อยเดียว เหนื่อยอยู่นะเนี่ย เดี๋ยวพักตรงนี้แป๊บนึง นะไปกันต่อ โอ้โห ไปทางนี้ดิไปทางนี้ ทะลุน้ำตกไปเลยดีกว่าเรา ไม่เคยมานะ แล้วดูสัมภาระที่ผมแบกขึ้นมานะ นี่ ขาตั้งกล้องด้วย ว้าว โอ้โห โอ้ มีพระอาทิตย์ออกมานะครับแดดออกมาสวยเลยอ่ะ สวยสวยสวย แหมเห็น จิ้งเหลนแป๊บ ถ่ายรูปก่อน อ๋อเขาทำทางเดินมาอยู่นะ ฮึบ โอ้โห มันเดินได้นี่หว่า ไม่เป็นไรเรา ลุยอยู่แล้วนะ <coughs> ต้องบอกว่าไม่เคยขึ้นมาถึงขนาดนี้เลยนะครับ แต่พอขึ้นมาเราก็ สวยงามดี คือมัน ข้างบนมันไม่ได้ใหญ่โตมาก นี่มีปลาด้วย โอ้โห โอ้โห ปลาเต็มไปหมดเลย เหมือนมีเมฆฝนมาเลย ตอนนี้เรามาถึงจุดสูงสุดที่คิดว่าน่าจะไปได้แล้วนะครับเพราะว่านี่ตรงนี้มันเป็นเหว นะครับเป็นกำแพงหินเลยแล้วก็นี่ฝั่งนี้มันก็ โอ้ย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 ไม่มีทางให้เดินไปแล้วอ่ะ นี่นะครับ ก็สุดแล้ว คือถ้าจะไปนี่ก็คือต้อง ไม่ปีนตรงนี้ ก็นู่นน่ะปีนหินขึ้นไป ก็ ยากอยู่นะครับ แต่ดูแล้วเนี่ย น่าจะสุดละแล้วก็ตอนนี้นะครับนี่ เห็นไหม เดี๋ยวเรากล้องปรับแสงนิดนึง คือ ปรับได้ละ นี่นะครับ ก็เมฆค่อนข้างหนาเลยทีเดียวเนี่ยนี่คือเมฆหมดเลยเนี่ย แล้วตรงนี้มันสีออกดำๆแล้วนะก็ มีแนวโน้มว่าฝนจะตกนะครับก็เดี๋ยว เรา ค่อยๆทยอย ลงไปถ่ายรูปแล้วก็ ไปทางนู้นดีกว่าเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวอุปกรณ์เราจะเปียกหมดนะครับ